ช่วงเวลาที่พลายเดี่ยวหลับ ปรากฏตัว ทุกครั้งจะต้องมาหาพลายนิ่ง และแล้วครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน พลายเดี่ยวหลับเดินมุ่งหน้ามาหาพลายนิ่ง และได้เจอกับพลายนิ่ง ก่อนที่พลายเดี่ยวหลับจะเดินทางต่อไปยังเขาเขียว นี่คือเหตุการณ์ช่วงหนึ่งในการเดินทางของพลายเดี่ยวหลับครับ บันทึกเรื่องราวการเดินทางของพลายเดี่ยวหลับ เมื่อประมาณ วันที่ 28 มีนาคม 2568 นะครับ พลายเดี่ยวหลับ เดินจาก น้ำตกเหวนรก แค่คืนเดียวก็เดินทางมาถึงทุ่งกวาง ในช่วงเวลาเย็นๆ ได้เจอกับพี่สุทธิและก็เดิน ผ่านอ่างเก็บน้ำสายสอน เพื่อไปพบกับพลายนิ่ง เป็นการเดินทางที่เร่งรีบพอสมควรครับ ในระหว่างทางเดินผ่านอ่างเก็บน้ำสายสอน อีกไม่ไกลก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ บริเวณนั้นจะมีพลายนิ่งยืนรออยู่ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยครับพลายเดี่ยวหลับจึงหยุดกินน้ำ บริเวณอ่างเก็บน้ำสายสอน จุดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ จะมีนักท่องเที่ยว มานั่งชมวิวชมธรรมชาติ ในยามที่พระอาทิตย์ตกดินอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะมี ที่จอดรถแล้วก็ที่นั่งเล่นครับ น้ำก็ยังแห้งอยู่นะครับ นี่คือเหล่าบรรดา FC ที่ตามพลายเดี่ยวหลับมานะครับ แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยว ที่เที่ยวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้ว เมื่อพลายเดี่ยวหลับมาก็ต้องหลบให้กับพลายเดี่ยวหลับครับ กินน้ำ สดชื่นใจแล้วครับ ได้เวลาเดินทางต่อไป พลายเดี่ยวหลับ เดินมาหา FC ที่ยืนมองอยู่นะครับ แล้วก็เดินตัดเข้า มาทางต้นไม้ มุ่งหน้าไปหาพลายนิ่ง เดินขึ้นมาถนนแล้วครับ เดินผ่านอ่างเก็บน้ำสายสอน ธรรมชาติที่สวยงามครับ นี่ครับ ใกล้จะถึงพลายนิ่งแล้วครับ ใจเย็นขึ้นเยอะครับ รถยนต์ก็จอดอยู่นะครับจะขยับแต่ก็ ขยับไม่ทันครับเจ้าหน้าที่ให้จอด อยู่ริมถนนนะครับ แล้วก็ปิดกระจกให้เรียบร้อยนะครับ พลายเดี่ยวหลับค่อยๆเดินมาแล้วครับ ตอนนี้รถจอดนิ่งแล้วครับ ถ้ารถไม่เคลื่อนไหวหรือ เป็นอันตรายต่อสัตว์ป่า สัตว์ป่าก็จะเดินผ่านแบบนี้แหละครับ นะครับ เดินผ่านสบายๆครับ เว้นแต่ในบางจุดที่เป็น แม่พังที่ห่วงลูกนะครับ จอดแบบนี้ก็อาจจะเกะกะสายตาครับ พลายเดี่ยวหลับค่อยๆเดินผ่านมาแล้วก็หยุดมองรถยนต์นิดหนึ่งครับ เสียงของเจ้าหน้าที่ห้ามไว้นะครับพลายเดี่ยวหลับก็เดินผ่านครับ แค่ชำเลืองมองนิดหนึ่งครับ รถยนต์ กำลังจะขับผ่านพลายเดี่ยวหลับ นี่ครับน้ำใจของช้างป่านะครับ เมื่อรถยนต์ขับผ่านก็ หยุดยืนนิ่งอยู่เพื่อให้รถยนต์ ผ่านไปได้โดยสะดวกครับ นี่เพิ่งออกมาจากป่านะครับ ยังเรียนรู้ได้ขนาดนี้นะครับ เหมือนช้าง ที่ถูกฝึกมาอย่างดีเลยทีเดียว รถยนต์ผ่านไปหมดแล้วครับพลายเดี่ยวหลับก็เดินทางต่อไปนะครับ นี่คือบริเวณอ่างเก็บน้ำสายสอนครับ เดินผ่านอ่างเก็บน้ำจนมาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นี่ครับคือบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ มาดูว่าพลายนิ่งอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับ ผ่านพลายนิ่งมาแล้วนะครับ และก็ได้เห็นพลายนิ่งเรียบร้อยแล้วครับ สุขใจแล้วครับ เมื่อไหร่ที่พลายเดี่ยวหลับ ออกจากป่า จุดหมายสำคัญจุดหนึ่งก็คือ บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยว และได้เล่นกับพลายนิ่งนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็วางกำลัง เพื่อไม่ให้พลายเดี่ยวหลับ ไปรังแกพลายนิ่งได้นะครับ นี่ครับคือเหตุการณ์ในช่วงหนึ่ง ที่พลายเดี่ยวหลับได้เจอกับพลายนิ่ง หลังจากเหตุการณ์ช่วงนี้พลายเดี่ยวหลับก็วนเวียนอยู่บริเวณนี้ในช่วงเวลาเช้า ก็พยายามเดินเข้าไปหาพลายนิ่งนะครับ คอยรับชมคลิปวิดีโอต่อจาก เหตุการณ์ในช่วงนี้ในตอนเช้าที่พลายเดี่ยวหลับ จะเดินเข้าไปหาพลายนิ่งครับ รอชมครับ